ไม่หลับไม่นอน <chuckles> คุณย่าไม่หลับไม่นอน โอ้ ตรงนี้สวยมากเลย อันนั้นก็จะเป็นหินสามพันโบกนะคะ สวยไหมคุณย่า ชื่อ สวยไหมคุณย่า ยายจอย ยายจอย <chuckles> มาทำไมดึก อะไรไม่ดึกเลย เพิ่งจะ 3 ทุ่ม เพิ่งออกจากบ้าน เพิ่งออกจากบ้าน เพิ่งออกจากบ้านคุณย่ายังไม่ดึกเลย <chuckles> สวยอะ เดี๋ยวจะเอานี่ไปถ่ายคลิปช็อตสักหน่อย สวยไหมคุณย่า ลมแรงๆ โอ้ สวยอะ ไม่เจอเลยคิดถึงเนาะ <chuckles> คุณย่าก็มาขึ้นเวทีตอนดึกสิ คุณย่าอยากเจอหนูอ่ะ คุณย่าต้องขึ้นไลฟ์สดหลังจากบ่าย 2ไปแล้ว ได้เจอหนูแน่ 3 ทุ่มย่าจะนอนแล้ว <laughs> ถ้าคุณย่าอยากเจอหนูคุณย่าต้องขึ้นไลฟ์สดหลังบ่ายไป สวยเนาะ ก้อนเมฆอะ ใบไม้มันก็จะเปลี่ยนสีแบบนี้นะ ฝากนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบแดดดี น้ำอันนี้ก็ไหลมาจากสวนหนูนั่นน่ะมาประจบตรงนี้ ใบไม้มัน น้ำลดเยอะเลย อันนี้คือฟากนี้ โอ้ยเพิ่งมีฝน2 วันนี่แหละ เมื่อวานกับวันนี้ เพิ่งมีแดดว่าจะพูดแบบเพิ่งมีแดดโอ้ยดูลมแรงมาก เออ <chuckles> ลมแรงมากดูต้นไม้สิ เราก็จะเดินไปทางโน้นคนก็เยอะนะ ชอบมุมนี้มากเลย ถ้าเป็นหิมะตกมันก็จะกองอยู่บนโน้น สวยมากสวยสวยสวย บ่าย 2ไม่ได้ย่าขายของอ๋อ ขายของตอนบ่ายเหรอ มีป่าไหมอะ โนทางโน้นก็จะเป็น ใช่ ลมเพื่อให้ใบไม้ร่วง หนาวแล้ว เขาออกมาผิงแดดเฉยๆค่ะคุณย่ามันหนาวแล้วล่ะ หนาวแล้ว จะไม่ค่อยเห็นหนูก็ ที่คุณย่าโอ้ยหาวนอนไม่ค่อยเห็นหนูก็เพราะหนูเก็บเนื้อเก็บตัวเพราะมันหนาวนี่แหละ <laughs> มันหนาวเราก็จะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะ ไปดูเขาพายเรือไม่มีคนพายหรอกหนาวกว่านี้เนาะ ไปทางนั้นก็จะเป็นที่พายเรือ ลมแรง ยายจ่อยยายจ่อยเจ้าเก็บผักเก็บพริกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ช่วง 11 โมงย่าไปขายของอ๋อ แล้วทำกับข้าวตอนไหนอ่ะ อ๋อ 11 โมงขายของ ทำไปทำไป ไหนได้ตังค์ก็ทำไปก่อนเนาะ ลูกหนูก็ออกมานอนอาบแดดตรงนี้นะคะคุณนะ เก็บแต่เดือนที่แล้ว เก็บมาตัว เก็บมากตัวซีด เออ มันหนาวไง ยายวาด ยายวาด ไปอะไรนะ สวดพานยักษ์เหรออันนั้นน่ะ บ้านยายวาดอะ ทำอย่างนั้นเขาเรียกสวดพาน วาพานยักษ์ใช่ไหม นี่หิน3,000โบกนะคะ เนาะ บ้านเราก็จะเรียกหิน3,000โบกนั่นเนี่ย นี่น้ำมันแห้งเนาะ นี่ เมื่อวานนี้กำลังคุยสนุกเลย ยังไม่ทันได้สวดเลยใช่ไหม เมื่อวานนี้กำลังคุยสนุก ตกเวที กำลังคุยสนุกสนานเลย ตกเวทีเฉย โอ้ เพื่อนเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าๆ เก่าๆ ก็มา ตัวเองก็ตกเวทีเฉย <chuckles> เดี๋ยวไปซื้ออะไรเกาลัดคั่วตรงนั้นกิน ปีนี้จะได้ซื้อเกาลัดกินนะคะ เกาลัดบ้านค่อยไม่มีได้ปีนี้ สวยไหม สวยไหม จะวาดสวยไหม ต้นไม้เป็นสีแดงแล้วเนี่ย ต้นไม้เป็นสีแดงได้บ้านค่อยบ้านนี้ ไม่เป็นสีเขียวแล้วนะ ต้นไม้ต้นตอกเนี่ย เป็นสีแดงหมดแล้ว น้ำก็แห้ง ดูแล้วไม่มีป่าเนาะที่นี่เนาะ นี่ โอ้ มุมนี้สวยมาก จักเว้าหยัง จักเว้าหยัง เขาก็จะกมองว่าเราเว้าหยังคือกันนั่นแหละ เราคิดว่าเขาจักเว้าหยัง เขาก็คิดว่าเราจักเว้าหยัง <chuckles> สวยเนาะ สวยเนาะ เดี๋ยวรอให้มันหนาวกว่านี้ ใบไม้สีแดงก็ยิ่งจะสวย 3,000โบกนะคะตรงเนี้ย ชึบ สวยนะ หันไปทางนี้ก็สวย วาสนาชาแนลคุณนะ เปลี่ยนชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษกันหมดแล้วนะ ย่า แอดย่าน้องคุณพ้นนะ ฮะ เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะ จำอ่านออกหรือเปล่าเนี่ย เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษหมดเนี่ย อ่านออกหรือเปล่า <laughs> ฮะ อ่านออกหรือเปล่าเนี่ย เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย <laughs> ไอเรายังเศรษฐีหมื่นล้าน เรายังรวยไม่เลิกอยู่เลย ทางนี้ไปภาษาอังกฤษแล้ว ใช่ไหม 3,000 โบกคนเมาคาที่แล้วพี่เนบอกนี่ไง 3,000 โบกนี่นี่ แอดเสน่ห์พี่เนยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน คนอื่นก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษหมดแล้ว เพิ่นคือบ่ทันสมัยคือหมู่เนาะ เออ นั่นแล้ว ยายจ่อยก็บีบีพู้นแล้วเพิ่นก็ได้ บ่ดอกค่อยขอเป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะถูกแล้ว <laughs> ขอเป็นรวยไม่เลิกเศรษฐีหมื่นล้านนั่นแหละดีแล้ว <laughs> ใครเปลี่ยนให้อ่ะ ผ้าเช็ดน้ำมูกไว้ไหนหมดวะ ผมเปลี่ยนเป็นไทย เออใช่ แต่ก่อนพี่เสน่ห์เป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นไทย โอ๊ย งง หนูนี่ เอาตรงๆ ตั้งแต่ตั้งช่อง เปิดช่องมายังไม่เคยเปลี่ยนชื่อช่องเลย <laughs> ยังไม่เคยเปลี่ยนชื่อช่องไปไหนเลยนะเนี่ย ตั้งแต่สร้างช่องมา ชื่ออะไรก็ชื่ออันนั้น ช่องอะไรก็ชื่ออันนั้นเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย โอ้ยดูลมสิ จะลมอะไรนักหนาเนี่ยเขามีเทศกาลอะไร ย่าขอเป็นไทยมันก็เป็นภาษาปักกิจให้ <laughs> ใช่ไหม เออนะ น้ำมันมีสองทางนะเนี่ย <coughs> โอ้ย เย็น นะ ช่องเด้อทันลอง อีหยังนี่เกสร อินเตอร์ไบรท์ พุ่นน่ะ อันนี้ก็เทศกาลทอดกฐินหรือเปล่า อุ้ย พี่ลูกหนอนเป็นยังไงบ้าง เอ้ย หนาวอ่ะ <laughs> เฮ้ย เข้าร่มมาก็หนาว วันนี้น้ำมันแยกออกมาจากสายโน้นนะเนี่ย เป็นไงบ้าง ยายจ่อย นั่นแหละเกสรนี่แหละ เกสรนี่แหละ ก็ยายจ่อยอีกเลยนะ พากันดูเปลี่ยนชื่อช่องชื่อหยัง โอ้ย หนาว เข้าร่มไม่ได้ เข้าร่มไม่ได้ <laughs> ออกแดด ออกแดด เข้าร่มจะหนาวมากเลยนะคะ ออกแดดดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่คนนอนอาบแดด ตอนนี้แดดจะหมดคนก็จะหนี นี่นี่นี่ เป็นยังไงบ้าง กระปุกอ้วนมาก ช่วงนี้นะ ทำช็อตกระปุกอ้วนมากใช่ไหม ล้นเลยเหรอ กระปุกล้นเลยใช่ไหมช่วงนี้ นี่ นี่ กลับมาที่เดิมที่สวยๆดีกว่า นี่ ข้อยก็บ่รู้มันขึ้นแบบนี้ เออ ใช่ไหม กระปุกอ้วนมากใช่ไหม คลิปช็อตปังมาก ไม่มีใครทำคลิปยาวเลย <laughs> เนี่ย ตรงนี้สวยมากเลย ชอบ ชอบ ก้อนเมฆทำไมไปเป็นก้อนอย่างนั้นนะ ดูก้อนเมฆทำไมไปเป็นก้อนอยู่งั้น ค่ะ สองช่องได้เยอะมาก ขึ้นสามเท่าใช่ไหม ดีมาก บ้านยายมีเมรี แม่มารีพระเยซูหรือไม่ ไม่น่าจะมีนะ <laughs> คุณอะไรเนี่ย ณรงค์กรแก้ว วิวสวยมากใช่ไหม ตรงที่เขาพายเรือนั่นแหละ ตรงที่เขาพายเรือ แต่ว่าตรงนี้จะเดินไปอีกหน่อยก็ถึง ไปตรงโน้นก็เป็นที่เขาพายเรือ สองช่องช็อตปัง ปังหมดก็ได้เงินทุกเดือนใช่ไหม รับไม่ไหวเลยใช่ไหมเงินเดือน พี่ลูกหนอนรับไม่ไหวเลยเงินเดือน <laughs> ข่าวกันจอมพลังสิ กำลังดังน้องถี ก็เล่นอยู่นะ ก็เล่นอยู่ เล่นกับเล่นอะไรนะ 50,000 นะอยู่ <laughs> เรื่องเงิน 50,000 น่ะ คุณย่า คุณย่าไปทอดกฐิน คุณย่าต้องห้ามไปขอคืนเจ้าอาวาสนะ ย่าห้ามไปขอคืนเจ้าอาวาสนะคุณย่า ยายวาดไปทำบุญบ่อยๆ ห้ามไปขอคืนที่วัดนะ <laughs> ห้ามไปขอเงินคืนที่วัดนะ ดูลมนี่ ดู โอ้ ต้นไม้ซะ เอาอีก 4 นาทีคุณย่าอดเอาอีก 4 นาทีมันจะลงแล้ว หนาว <laughs> จะไปนอน จะกลับบ้านนอนแล้วหนาว อีก 4 นาทีคุณย่าอดเอาอีก 4 นาทีเอา 20 นาที ไปเป็นเจ้าภาพวัดกฐินที่ไหนห้ามไปขอเงินคืนนะคุณย่า ไม่ได้เลยนะ ไม่มีเงินคืนให้นะจะบอกให้ เออ นี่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  สวยมาก เออ 4 นาทีจะอดเอา ไปเอาเสียงใน Eating ค่ะ ปังหลายตัว ช่องพี่ลูกหนอนน่ะเหรอ มันไม่ได้เกี่ยวกับเสียงนะ บางทีนะ มันเกี่ยวกับการพูด <laughs> ในคลิป เอามาพิมพ์ไว้ใต้ช่องให้หน่อยสิ ช่อง Eating อ่ะ จะได้ไปติดตาม พี่ลูกหนอน เอาช่องนั้นมาพิมพ์ใต้คลิปให้หน่อย จะได้ไปติดตาม อันนั้นคือตัวจริงพี่ลูกหนอนใช่ไหม นั่งกินอยู่อะ <laughs> ใช่ไหม ไม่มีเวลานั่งทำนะ บางทีคลิปอะทำรวบๆเลย <laughs> ทำเยอะ ปังหลายตัว เอาช่องนั้นมาพิมพ์ใต้คลิปให้หน่อย บางทีก็ไม่ได้ตามหาเพื่อนทุกคนเลยนะ เอาตรงๆ ไม่ได้ตามหาเพื่อนทุกคนเลยแหละ <laughs> อดเอาอีก 3 นาทีย่า อดเอา ยายวาดอดเอาอีก 3 นาทีจะลงแล้ว อดเอา อดเอา นี่หิน 3,000 โบกนี่ ตัวปลอม <laughs> โอ้ย ตัวจริงตัวปลอม บหลอกตัวอะไรก็ได้ ทำแล้วได้ตังก็ทำไปเนาะ แล้วเมื่อไหร่จะเห็นตัวจริงน้องหมื่น โอ้โห เห็นแล้วก็จะเป็นตาย้าน <laughs> เห็นแล้วก็จะเป็นตาย้าน นี่ตัวจริง ดูลายมือให้หน่อย มีกากบาทกลางมือ จะรวยเมื่อไหร่เนี่ย คุณย่าดูสิเนี่ย พี่จง สวัสดีนะคะ ดูลายมือให้หน่อยนี่ มีกากบาทกลางมือนี่ เอาดูดูตัวจริงนะเนี่ย ไม่ได้เป็นวิญญาณนะเนี่ย ตัวจริงนะเนี่ย เอ็มนี่ เอาดูลายมือสิ ตัวจริงไหมเนี่ย เออ มีกากบาทกลางมือเนี่ย ถุงเงินถุงทองก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย <laughs> ลายมือยุ่งยากมาก <laughs> เออเนาะคุณย่าเนาะ เออสองข้างนี่ไม่มีกากบาทกลางมือ นี่ก็ตัวจริง เอาข้างนี้นะ ข้างนี้ละบัดนี้ ข้างนี้อะไรอะโอ้ เส้นวาสนาก็ไม่ขึ้นสักที เห็นไหม ข้างนี้ไม่มีนะตัวกากบาทนะ เนาะพี่จงเนาะ ข้างนี้ไม่มี ช่วงนี้พี่จงก็พาไปกินเจอยู่นะคะ เออนี่ลายมือ นี่ตรงนี้ กากบาทกลางมือนี่ ไม่ได้ลงคลิปยาวมาเดือนหนึ่งแล้วเออหนูไม่เห็นใครลงหรอกตอนเนี้ยหนูหากินกับคลิปช็อตหมด <laughs> ใช่ไหม นิ้วสวยรวยทอง เปิดโล่งเลย เปิดอะไรโล่ง ก็คุณย่าบอกว่าจะเห็นตัวจริงไงอันนี้คือตัวจริงนะเนี่ยเล็บก็เป็นตะขี้เดียดเนาะแย่ ตัวจริงนะเนี่ย แล้วก็หนังก็จะเหี่ยวๆแบบนี้หน้าหนาวหนังก็จะเหี่ยวๆนี่เออเป็นตะย่านเนาะเฮ้ย ไม่ดูแล้ว <laughs> ยายวาดบอก ไม่ดูแล้วเดี๋ยวจะไปฝันร้าย <laughs> ดอกบัว มีดอกบัวที่มือทายว่าจะเป็นคนรักความยุติธรรมเป็นคนไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใคร ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ เป็นคนตรงไปตรงมา อันไหนดอกบัวตรงไหน ตรงไหนดอกบัวข้างนี้เหรอ ข้างไหนดอกบัว ข้างไหนดอกบัว ข้างนี้เหรอ ข้างซ้าย อันนี้เรียกข้างซ้าย ข้างนี้เหรอ ไหนดอกบัว ข้างขวาหรือข้างซ้าย เอาดีๆ ไหนเนาะ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี <laughs> อยากรู้อีก เอาข้าง อันไหนดอกบัวเนาะ ก็บอกดอกบัว เราก็หาดอกบัวไหนนะ นี่เส้นวาสนาเส้นนี้ ถ้ามันขึ้นตรงไปถึงนิ้วชี้นี่หนูรวยเมื่อไหร่แน่เลย <laughs> คุณย่า เส้นนี้คือเส้นวาสนา ถ้ามันขึ้นมาถึงนิ้วชี้ตรงนี้จะรวยละเออ ตอนนี้ยังไม่รวย <laughs> เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน นี่ <laughs> เป็นไปทั่วเนาะคุณย่าบอกเออมันก็เป็นเยอะแล้วเออไม่เจอนานมันยิ่งเป็นเยอะกูว่าไปนอนดีกว่าคุณย่าบอก <laughs> รวยแล้วขอด้วยคุณย่าบอก คุณย่าบอกว่า ไม่เจอนานยิ่งเป็นไปเยอะเลยย่าว่าย่าไปนอนดีกว่า <laughs> จะลงแล้วนะเด้อบาทนี้พี่จงทำนายทายทักไปแล้วใช่ไหมก็จะขอ อนุญาตปิดแล้วนะเออนี่ไง ลายมือเป็นคนบอกว่าเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมา เป็นคนซื่อสัตย์ต่อเพื่อน ฝูงและองค์กร โอ้โห เลิศเนาะลายมือนี่ ส่วนตัวยังไม่รู้ว่าตรงไหน ข้างซ้ายนี่แหละ ล่าสุดจากเส้นหัวใจ ตรงไหนเนาะ นี่เหรอ นี่ที่เป็นเครื่องหมายกากบาทนี่เหรอ เป็นตาย้านแท้ โอ้ อยู่ดีๆ ก็มาดูลายมือบาดนี้ เอาเข้ามา นี่เป็นตัว M ไม่เป็นตัว M เหมือนเขานะ ตัว M ก็จะ ใช่ไหมคุณย่า เป็นตัว M ก็ไม่เป็นเขา ร่ำรวยไม่มีเลย โอ้ ไปดีกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ให้ดูวิวสวยๆ มีหมอดู มีหมอดู ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จะไปแล้วนะคะ บัดนี้เนาะ เมื่อใดมีโอกาสก็เจอกันนะคะ นี่ นี่ นี่ดูก้อนเมฆก้อนนี้ดูเป็นรูปอะไร คุณย่าดูหวยในก้อนเมฆแล้วคุณย่า ย่าดูก้อนหวยในก้อนเมฆสิคุณย่า เลขอะไรเนี่ย เนี่ย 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 ดูก่อน ดูก่อน ข้างซ้ายจ้า ล่างสุดท้ายเป็นรูปหัวใจ อ๋อ คุณย่าเอาตีหวยสิ เลขอะไรเนี่ย เนี่ย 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 ตีเอาสิเนี่ย เลขอะไรเนี่ย บนพระอาทิตย์เนี่ย พี่จง เลขอะไร 57 นะคะ คุณย่า วันนี้วันที่เท่าไหร่ 57 เนี่ย เลขเนี้ย 57 เนี่ย 57 หนูเห็น 57 เนี่ย แคปหน้าจอเลย 57 57 57 57 ยายวาดเอาไป 57 เนี่ย ตรงนี้เลยเห็นไหม 57 57 57 นี่ 57 เต็มๆ เลย จัดไป จัดไป 57 57 57 ห้ามไปเก็บไปนอนฝันนะ 57 57 บายบายนะคะ ไป